นอกจากสถานการณ์ข่าวสารที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวในแต่ละจังหวัดแล้วประเด็นครม.ก็สำคัญ ซึ่งรายการอีสานเช้านี้เฮาก็สรุปให้ในคลิปนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องที่ครม.เพิ่นเห็นชอบกู้ยืมเงินเสริมสภาพคล่องของอสค.เพื่อซอยเหลือเกษตรกรโคนมจากทางสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่2แล้วก็พักกันจักคราวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
เงินเสริมสภาพคล่ององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค.คลังค้ำประกัน400ล้านบาท3ปีช่วยเหลือเกษตรกรโคนม คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค.กู้ยืมเงินเบิกเกินบัญชีเพื่อสำรองสภาพคล่องทางการเงินวงเงิน400ล้านบาทระยะเวลา3ปีโดยให้กระทรวงการคลังค้ำประกันตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอเนื่องจากสาเหตุยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมในปี 2568 ไม่เป็นไปตามเป้าหมายขณะที่ต้นทุนการผลิตปรับตัวสูงขึ้นส่งผลให้อสค.ต้องรับซื้อนมดิบจากเกษตรกรเพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ55ตันเพื่อช่วยเหลือผู้เลี้ยงโคนมทำให้ผลประกอบการขาดทุนต่อเนื่องโดยมีผลขาดทุนสะสมกว่า403ล้านบาททั้งนี้แผนกู้เงินดังกล่าวได้ระบุไว้ในแผนบริหารหนี้สาธารณะปีงบประมาณ 2569 แล้วขอมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มประสิทธิภาพการตลาดและลดต้นทุนการผลิตน้ำนมในประเทศไทยอย่างเป็นระบบ